สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Music in Life นะครับ พบกับผม EP 3 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ราชมังนะครับผม วันนี้ผมจะพามาชมคอนเสิร์ตงาน OT Pop นะครับผม บรรยากาศภายในงานเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ภายในงานแล้วนะครับผม บรรยากาศในงานก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ วงแรกก็ได้เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับ ก็คือวงสครับนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศในงานครับ
ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผมเยอะมากๆครับผม เป็นงานคอนเสิร์ตรวมเพลงป๊อปนะครับผมวันนี้มีทั้งหมด2วันนะครับ หน้าทางเข้าของงานนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะต่อแถวเข้าไปในงานนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาภายใน สเตเดียมแล้วนะครับผมก็จะให้ชมบรรยากาศนะครับ เข้ามาข้างในก็จะมีซุ้มอาหารการกินนะครับผม ซุ้มอาหารนะครับ ก็จะมีซุ้มเยอะอยู่นะครับผม ส่วนผมทานข้าวมาแล้วนะครับผมก็จะเข้าไป ในงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในงานแล้วผมจะถ่ายชมให้ชมบรรยากาศอีกที
ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาภายในงานแล้วนะคะ ตอนนี้วงที่สองก็ได้ทำการแสดง
Everything in the air, like a flame, and I feel it. I'll be alone, waiting till the morning. I'll hold you close. Please don't you go. Baby, real me ain't nothing but a crime scene, baby. Crime scene. Ripped out my heart in cold blood, lady. Oh. กันในวันนี้ว่าจะได้มีการนอนจับมือกันครั้งแรก กว่าจะได้มาพบ คนหนึ่งฉันก็
ฝากไว้ ยังคงเหลืออยู่ ข้างในฉันยกให้เธอฝากใจ ฉันยังคงรอ เมื่อใจของฉันนั้นเองก็รู้ดี เธออีกทีได้ไหม จะรักเธอเอาไว้ ให้เธอลองปล่อยให้มันเป็นไป ไม่ต้องห่วงฉันจะเข้าใจ เธอไม่ต้อง
ได้เจอกับสิ่งที่เธอใฝ่ฝันและคืนกลับมารักกันเพราะฉันที่ยังรอ Come as the reason is amazing on the yard. It's hot the season and the rhymes on the run. Searching for me. ได้พบกัน มันคือเวลาที่เปลี่ยนแปลงตัวฉันไป เธอก็ไม่รู้ มันมีความหมายมากมาย
ดีไอ้สัตว์คนดูก็เถียงกันว่ากินดีแต่กูไม่ดีไว้สัตว์
You'll be long gone, long gone.
จะไม่ได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาของเธอ ปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม อยากจะรู้จัก ว่าเธอนั้นน่ารักเสียแก่ใจ และหมด เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตาย ความรักจะไม่ตกลง ความรักจะไม่หลงรัก แค่ไหนให้เธอพักก่อนที่ฉันจะ